โชคลาภใดกำลังถาโถมเข้ามาหาคุณนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณรู้สึกอย่างไร คุณรู้สึกเครียดคิดมาก ร่างกายปวดเมื่อยปวดหลังปวดกระดูกกลุ้มอกกลุ้มใจกลัวอุปสรรคคิดวกวนอยู่กับที่ไม่ไปไหนเลย อ่า อืม คุณเป็นคนที่มี จิตใจดี ใจบุญชอบบริจาคชอบช่วยเหลือคนอื่นนะ ด้วยใจจริงๆอ่ะด้วยด้วยความซื่อสัตย์อืมเสียสละเพื่อส่วนรวม คุณเป็นคนเสียสละเพื่อส่วนรวม อ่า ในอนาคตนะคะ คุณกำลังได้รับโชคอะไรนะคะ โชคที่คุณจะได้รับนะคะ คือความร่มเย็น แล้วคนแล้วคุณกำลังมีฐานะดีอยู่สุขสบายขึ้น หวังอะไรก็ได้ทั้งนั้นไม่ลำบาก คุณกำลังได้รับข่าวดี ไร้อุปสรรค ชีวิตราบรื่น หากคุณกำลังเริ่มชีวิตใหม่ ชีวิตคุณก็กำลังราบรื่นนะคะ อืม เงินไม่ขาดมือด้วยนะคะ ไพ่ในในอนาคตขออีก <coughs> ไพ่ออกมานะคะ The Magician คุณมีพรสวรรค์ คุณเป็นคนมีลางสังหรณ์ ในคลิปนี้มีหมอดูมีที่ปรึกษาครูบาอาจารย์เข้ามาดูด้วยนะคะ คุณกำลังได้รับเงินไม่ขาดมือ อ่า มีงานสองอย่างเข้ามาในเวลาเดียวกันนะคะ ก็จัดสรรบริหารดีๆนะคะ Queen of Cup เรียบร้อย ทุกอย่าง มั่นคง อ่า ด้วย มั่นคงเนี่ยมันออกมาจาก คุณน่ะเป็นคนที่เงียบขรึมอ่อนโยนสุภาพแข็งแข็งแกร่งอ่อนน้อมถ่อมตน อ่า แล้วคุณมีความสามารถทางด้านศิลปะ มีอำนาจจิตใจ อ่า มีอำนาจเป็นของตัวเองนะ ใครมาควบคุมคุณก็ไม่ได้ เพราะคุณ คิดเป็นน่ะ แต่บางครั้ง คุณก็ขาดความ ขาดความแน่นอนน่ะ เออ ปกปิดความจริงอะไรบางอย่างด้วย จึงทำให้คุณขาดความแน่นอน ขาดความมั่นใจในการตัดสินใจ ภายใน สามถึงห้า เดือนนี้นะคะ ระวังความผิดหวังคิดมาก โอเค ให้ระวังนะคะ ระวังเงินติดขัดฝืดเคือง แล้วก็ คุณกำลังได้รับประสบผลสำเร็จ ในธุรกิจการงานของคุณนะคะ ต้องวิ่งเต้นหน่อย พบปะผู้คนหน่อย แล้วจึงประสบผลสำเร็จนะคะ ติดต่องานได้ทุกระดับ เงินจะมาเป็นสิบเท่าอย่างไม่คาดฝัน นี่คือดวงของคุณในวันนี้นะคะ ก็ขอให้ เจริญเจริญทุกคนนะคะ สิ่งใดที่มีอุปสรรคก็เปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นโอกาสดีโอกาสทองนะคะ หากใครชอบดวงแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้คุณพลาดในคลิปถัดไปนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัว ก็อย่าลืมทักส่งข้อความเข้ามานะคะ ดูได้ทุกปัญหาการงานการเงินอาชีพความรักความสัมพันธ์ ขอบคุณค่ะทุกคน